มาก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผมอยู่กับช่องเอาดิสล็อตนะก็วันนี้อยู่กับเกม Lucky Neko นะทุน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทผมซื้อไปเลยแล้วกัน สามร้อย จัดไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันเสียเวลานะครับผม จัดไปเลยสิบหมุน ไป อืม bet สี่บาทเรามาดู bet สี่บาทจะเป็นยังไงนะ โอเคมีวายได้พัดต่อครับผมสามสิบสองบาทนะ โอเค ถือว่าไหลเอาเรื่องอยู่นะ เปิดแรกหกสิบบาทได้อยู่ อืมแมวมาอีกสองตัวครับผมได้ตัวเจไปดอกนี้ โอ้ยสามสิบแปดบาทเต็มแผงสาหร่ายมาต่ออีกเจ็ดสิบบาท โอ้ตัวเจมาต่ออีกโอ้โหไหลไหล อืมตัว A อีกเจ็ดสิบบาท โอ้โหจะได้ทุนคืนแล้วแค่สองเปิด โคตรเอา โคตรเอา มา มา ทุนน้อยก็เสียวได้ สำหรับใครที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ มาแปดหมุน อืมคูณสิบสองครับผม อ่าตัว J มาครับผมสิบสี่บาทโอเคเป็นสาหร่ายมา โอเคได้สิบแถวแรก โอเคมานะมี Y ด้วยอืมแล้ว scatter มาสี่ตัวอย่างนี้ก็บวกเพิ่มไปอีกสิบหมุนสิครับ โอ้โห กำไรมาแล้วนะทุกคนตอนนี้ เราซื้อไปแค่สามร้อยนะ กำไรมาแล้วนะ โอ้โห แล้วก็ยังเหลืออีกสิบหกหมุนนะ ยาวๆกันไป มาดูเบ็ดสิบบาทจะเป็นยังไงจะได้สักเท่าไหร่ อืมแปดสิบหก โอเค ไหลดีว่ะวันนี้ Lucky Neko Big win ไปอีกแล้ว ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเล่นอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะ ไอ ดี ไลน์ทิ้งไว้ให้แล้วกันนะเพื่อนๆก็ไปสมัครกันเอานะ Big win มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับผมเหลืออีกสิบห้าหมุนยาวๆไปนะ อืมแมวมาอีกสามตัวนะครับผมคูณสิบแปด แมวมาอีกหนึ่งครับผมคูณยี่สิบไปแล้วนะ มาโอ้ยเสียงหายคูณยี่สิบสองไปได้มาอีกสี่สิบแปดบาท อือหือถือว่าเอาเรื่องนะ คูณยี่สิบสี่ไปแล้ว มาอีกสองตัวคูณยี่สิบแปด กูต้องการตังค์เพื่อน เก้าสิบหกบาทครับผม โอเค อยู่ที่คูณสามสิบนะ ยังเหลืออีกเก้าหมุนนะ บิ๊กวินมาเก้าสิบหกบาท ขอสัก อ่า พันหนึ่งนะ ขอสักพันหนึ่งพอ หกเจ็ดหมุนนะ พันหนึ่งน่าจะไม่น่าเกลียด ห้าสิบสี่บาท โอเค คูณสามสิบสี่ อืม ยี่สิบเจ็ดบาท ได้เจต่อไปอีกสี่สิบ โอเคครับผม คูณสามสิบหกไปแล้วนะ มา ขอพันเดียว ขอพันเดียวเลย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง โอเค โอเค น่าจะถึงพันนะ เพราะเหลืออีกห้าหมุนกับคูณสามสิบแปด น่าจะถึงพันอยู่ โอเค บิ๊กวินไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทหกสิบสตางค์ มา คูณสามสิบแปดกับอีกห้าหมุน อุ้ย ตัวเจดอกนี้ เต็มแผงไป สองร้อยแปดสิบแปด โอ้โห สวยงามสาลาย ไม่มา โอเค บิ๊กวินรัวๆว่ะ คูณสี่สิบกับอีกสี่หมุนนะ จะมีอะไรเพิ่มให้เราอีกหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็เกินเป้าที่ผมตั้งไว้ละ ผมตั้ง <laughs> ผมคาดหวังไว้ว่าแค่ หนึ่งพัน นะ ตอนนี้ก็ทะลุไป หนึ่งพันสองร้อย ละ โอเคครับผม ปล่อยให้มันรันกันไปเองยาวๆเลย ให้ระบบมันแจกเงินให้เราไป big win ไปครับผม super mega สองร้อยเก้าสิบหกบาทนะ คูณสี่สิบกับอีกสี่หมุน ไม่หวังอะไรเพิ่มนะ อุ้ย สีแดง หนึ่งพันห้าร้อย โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย โอ้โห โอ้โห โคตรเอา เบ็ดสี่บาทครับผม โอ้โห แดงๆมา โอ้โห ปล่อยให้มันรันไปเอง ให้มันรันยาวๆไปแบบนี้แหละ ดี รันเองแจกเอง นะ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเล่นอยู่ก็ เดี๋ยวผมจะแปะ ไอ ดี ไลน์ กับลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเอาดิสล็อตด้วย อุ้ยสาหร่ายมาดอกนี้ไปอีก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โอ้โห สามพัน กว่าไปแล้ว โอ้โห โคตรเอา โอ้โห ของจริงว่ะ เขาว่าเกมมันเกลือนะ Lucky Neko ตอนนี้ แต่ไม่เกลือนะครับผม bet สี่บาทนะ สามพันเข้าไปแล้วนะ แล้วยังเหลืออีกสองหมุนกับคูณสี่สิบหกนะ โอ้โห โคตรเอา เมกะไป สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับผม อือหือ มาดูอีกสองหมุน มีอะไรเพิ่มไหม คูณสี่สิบแปด เปิดสุดท้าย อืม โอเค หยุดที่คูณห้าสิบนะครับผม เป็นแจ็คพอตแตกไป สามพันสองร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับผม โอเค อยู่ตัวละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ